ผมจะพาท่านผู้ชมเอารถบูมยาวนะครับไปทำการลอกคลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันว่าการลอกคลองของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมติดตามได้เลยครับ Let's go ติดตามได้เลยครับตรงผมมันอาจจะยุ่งๆนิดนึงนะครับผม <laughs> ไปตัดผมมาไหมครับผมแม่ตอนแรกว่าจะไหม้แล้วนะครับผมตอนแรกว่าจะไหม้แล้วนะ ก็เลยดูไปดูมันยาวจังวะ ก็เลยไปทำการสอยมาซะ <laughs> โดนไปนะครับผม <laughs> มันต้องพูดคนนี้เลยนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่คนทางบ้านนะครับที่ผมครับวันนี้วิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำการ หาฮิตาชิก่อนไว้ฮิตาชิไม่เจออะไรอยู่ครับแม่ฮิตาชิไม่เจอครับผม มันต้องเป็นคันนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ฮิตาชิสีโกเบมีหรือเปล่าวะ <laughs> ฮิตาชิสีเขียวครับผม แมวอะ คือผมจะพาท่านผู้ชมเอาขึ้นเทรลเลอร์12 ล้อครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมจะพาท่านผู้ชมเอาขึ้นเทรลเลอร์12 ล้อเลยผมไม่ได้เอา mod ไอ้ยกมาอีกอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นแบบนี้นานมากนะครับผม ขูดแล้วขูดแล้วลูกพี่ขูดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้น รถเทรลเลอร์12 ล้อนะเอ้ย12 ล้อนะครับผม เทรลเลอร์12 ล้อของเราก็เอาออกมาได้เลยละกันนะครับโยมครับมาว่ากันไปนะครับโยมครับ นี่ครับเทรลเลอร์12 ล้อของเราก็จะเป็นคันนี้เลยคันนี้เลยนะครับผม สามารถเปลี่ยนหน้าทาปากได้นะครับทุกคนครับแม่ว่าจะเอาหน้าไหนครับทุกคนครับแม่ หรือว่าจะไม่เอาก็ได้นะครับผม เนี่ย โอ้เอาไหมเอาแค่นี้พอไหมแค่นี้เอาแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็ได้ นะครับผม แต่งได้แบบเยอะมากๆครับผม โอเคนี่เลยครับนี่ลอยนี่ลอยมันต้องพูดคนนี้เลย ช่วยอ่ะโอเคครับผม คนดูว่ามันจะขึ้นไหวไหม เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นข้างนอกได้ปะ เอาไปขึ้น ไหนดีวะ เฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ยไป ผมว่าต้องเอาเบนซ์ไปขวางทางไว้ปะไม่งั้นไม่ได้ครับผม ไม่งั้นไม่ได้ ทำไมเบนซ์ไม่มีป้ายทะเบียนวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเอาอันนี้มา ทำการ ให้มันจอดอยู่นั่นแหละให้มันจอดอยู่นั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะทำการมาขึ้นตรงบริเวณตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่า จะขึ้นง่ายขึ้นยากขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าคันนี้มันดีหน่อยครับมันไม่เด้งครับผมชอบ แต่ว่ามันยังสไลด์อยู่อ่ะเวลาเดินมันยังสไลด์อยู่นะครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วครับ ไปล่องคลองครับไปล่องคลองไปล่องคลองครับไปล่องคลอง ไปล่องคลองครับไปล่องคลองนั่นไง ไปล่องคลองครับเฮ้ยพี่อะไรของพี่เนี่ย โอ้โห เอาแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย ไปครับเดินครับออมเดี๋ยวเราจะ ผมจะทำการยกล้อนะครับท่านผู้ชมครับผมจะยกล้อยกล้อนะครับผม ยกล้อนะครับแล้วก็ ผมจะทำการนะครับยกล้อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้โหบูมมันยาวดีจริงๆเว้ย ตามจริงอ่ะรถบูมปกติมันจะโค้งบริเวณตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหผมมันชอบติดว่ะ รถบูมปกติมันจะชอบมันจะโค้งช่วงนี้ใช่ไหมแต่นี่มันตรงปรึ๊ดไปเลยอ่ะตรงปรึ๊ดแล้วก็ไปโค้งนู่นแล้วก็หักโค้งนู่นอีกนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวนี้เราจะไม่สามารถ control ได้นะตัวกระบอกอะมันจะ เขาเรียกว่ามันจะเฉลี่ยกันเองของมันอ่ะจะเฉลี่ยกันอ่ะ นะครับผม มาดูกันว่าจะยกล้อได้หรือเปล่า โอ้ เนี่ยคนดูเขาอยากเห็นแบบนี้คนดูเขาอยากเห็นเอารถขึ้นแบบนี้นะครับผม มีคนขอมาหลายคนอยู่ว่า อยากเห็นแบบยกล้อแล้วก็ขึ้นยกล้อแล้วก็เอา10 ล้อถอยขึ้น มันไม่ได้ง่ายนะ <laughs> มันยากนะครับผม มันต้องถอยให้ตรงอ่ะ เอางี้เดี๋ยวผมถอยมาแล้วก็ โอ้ชนแรงที่ผ่านเลยไอ้ว่ากดผิด เนี่ยประมาณนี้เนาะโอ้กว่าจะขึ้นได้กว่าจะย้ายได้ เนี่ยรถคันใหญ่มันลำบากอย่างนี้แหละ ปึ๊บ โอ้โห คืออาร์มมันสามารถหักได้นะท่านผู้ชมถ้ามันแบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามันขัดกันมากๆนะมันสามารถหักได้นะ โอ้ย เดินไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห โอ้ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วโอ้หน้าลอยแล้ว เฮ้ยลอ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 ยโอ้ ลอยว่ะท่านผู้ชม <laughs> ลอยว่ะผมทำอะไรครับเนี่ยโอ้ ลอยแล้วลอยแล้วลอยละล่องล่องล่องละลอยแฮ่แฮ่นะครับผม เดี๋ยวมันลอยโอ้แล้วไปขึ้นอะไรเบนซ์วะเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว ผมเปิดไฟทำไมวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูกัน ลอยละล่องล่องละลอยเฉยเลยว่ะ นี่ครับ ขึ้นเทเลอร์วันนี้จะไปลอกคลองน่ะ วันนี้ผมจะไปลอกคลองนะเนี่ยท่านผู้ชมผมมาปีนรถเล่นทำไมเนี่ย โอ้โหกดเดินหน้าแต่มึงวิ่งถอยหลังเนี่ยนะ อะไรของมันวะกดเดินหน้าแต่วิ่งถอยหลัง รถมันสไลด์อ่ะมันก็เลยแบบว่าลำบากหน่อย โอ้โหแล้วอันตรายมากๆอ่ะ <laughs> โอ้ใครเขาจะกล้าขึ้นกันเนี่ย นะ ค่อยๆยกค่อยๆยก โอ้โหเราฟังเสียงรถดิ อันนี้ผมปล่อยให้มันลูดมาเลยนะ ผมไม่ได้ยืดอาร์มนะเพราะผมไม่ได้ขับจอยผมไม่ได้เซียนขนาดนั้น โอ้โหดูดิคนดูดูดิ เดี๋ยว ผมไปนี่ก่อนแหละ ผมล็อกก่อนแหละ <laughs> ผมไม่สนลูกใครอ่ะ ผมล็อกก่อนเลยแหละ เดี๋ยวดึงอาร์มเข้ามานะครับมุมมองภายในนะ โอ้โห มันอาจจะดึงแบบว่าดึงไม่เนียนนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมขับจอยผมขับเมาส์นะไม่ได้ขับจอยเนาะ ถ้าขับจอยอาจจะเซียนกว่านี้นะครับ โอ้โหไม่ถึงเหรอเอาดีๆ ไม่ถึงเหรอ โอเคได้บงกี่ตั้งก็ยังดีเว้ย โอเคบุ้งกี่ตั้งก็ยังดี <laughs> โอ้ขึ้นรถไป9 นาทีแล้วโอ้โห โอเค โอ้โหบุ้งกี่ตั้งแบบนี้เลยอ่ะท่านผู้ชมปกติโกเบนี่จะตั้งตรงนี้เลยนะครับโกเบเนี่ย โอ้คันนี้คือแบบยาวมากๆอ่ะโอ้โห เอาบุ้งกี่ตั้งก็เอาก็ยังดีวะ ไปกันแว้มันขนได้ทุกอย่างจริงๆว่าเทรลเลอร์คันนี้เทรลเลอร์หากินด้วย มันขนได้ทุกอย่างจริงๆว่ะท่านผู้ชมโอ้โหมันเทรลเลอร์หากินจริงๆว่ะ แต่ว่าอันตรายนะครับคือย้ายใกล้ๆอ่ะได้แต่ว่าย้ายไกลๆอย่าเลยครับผมอันตรายมาก เพราะว่ามันโยกเยกครับแล้วก็จะคว่ำแหล่ไม่คว่ำแหล่จะตกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วข้างหลังนี่คือ50 ตันนะ ไม่ใช่เบาๆนะ50 ตันน่ะสุดยอดเลยนะโรเบตเราก็มีเนี่ย โรเบตไม่มีแต่ว่าไม่มีรถลากนะครับ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยอันตรายอันตรายดูดิมันโยกเยกโยกเยกมากเลยอ่ะท่านผู้ชม ว้าย ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่สามารถที่จะขุดได้ทุกที่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะ ปึ๊บผมจะลงไปข้างล่างนะครับ คือรถคันนี้มันสามารถขุดได้ทุกที่นะครับท่านผู้ชม คุณรู้ว่าถ้าเราลงไปมันจะได้ปะ ลงไปจะได้ปะเนี่ย มาฮ่อไปโลกโคง ไปโลกคลองโลกของเอ้ยโลกคลองนะครับผม ค่อยๆครับค่อยๆเอียก เอียกค่อยๆเบาๆ เบาครับเบาเบาครับเบาโอ้ดูรถโอ้โห ดูรถย้ายมาลอกคลองเลย โอ้โห ลอกคลองแบบอันตรายมากเลยอ่ะโอ้โหมันจะได้ลอกไปเนี่ยลูกพี่เอ้ย เออถ้าลงแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เอ้ยมีรถอีแท็กตรงนี้นะเอ้าชนอะไรวะ เกียร์ค้างเหรอเมื่อกี้ อยู่ดีๆจากเดินหน้ากลายเป็นถอยทั้งนั้นเลย มาครับมา ลงตรงนี้ล่ะ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม ลงริมคลองเลยครับผมมาเนี่ยครับลงกับรถคันนี้เลย แต่มันเอียงอะมันเอียงอะลูกพี่มันเอียง อันนี้เป็นรถ โอ้ยเอียงจัดเลยว่ะท่านผู้ชม หักเยอะไม่ได้นะหักเยอะเรียบร้อยเลยนะเนี่ย เอาลงแบบว่า พื้นที่แบบ ตรงๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ดับเครื่องเลย ไปเดี๋ยวเราไปขับรถลงกันเลยดีกว่าโอ้โห ย้าย12ล้อมาคันนี้ขึ้น12ล้อไม่ได้นะคันนี้เกือบ100ตันนะเนี่ย85นะผม มองว่าน่าจะเกือบ100ตันอ่ะโอ้โหคันนี้ไว้สำหรับลงน้ำนะครับผม ปึ๊บโอเค เดี๋ยวขึ้นกันเลยครับปึ๊บ โอเคครับโอ้โห ไม่มันจะลงได้ปะเนี่ยมันติดอะไรเนี่ยนั่นเนี่ย มันติดเดี๋ยวมันติดไอ้นี่มันติดไอ้นี่เดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงก่อน นี่ไอ้นี่ขุดทุกที่ได้อะ เดินหน้ายังไงวะ ขยับออกก่อนขยับออกก่อน ไอ้นี่เป็นเหมือนเรือ ลอยในน้ำได้นะครับ ดูดิ สามารถลอยในน้ำได้นะครับไอ้ตัวเนี้ย ลอยในน้ำได้ด้วยนะครับโคตรแจ่มอ่ะ แต่อันนี้ลอยไม่ได้ครับจมอย่างเดียวครับผม โอ้มันใหญ่จริงว่ะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเอามาลอกคลองนะครับ จักจะลอกตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้นู่นมีที่ลอกอยู่ แต่ว่าต้องลงตรงนี้อ่ะ คือโอ้โหแม่งอันตรายชิบหายเลยวะ ต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะ มีประสบการณ์นิดนึงดูบุ้งกีตอนนี้บุ้งกีค้ำแล้วนะครับ บุ้งกีค้ำถลายแล้วนะครับตอนนี้ครับ เอาละครับผมมาครับมาดูกันว่าจะลงได้หรือเปล่าครับผม ตอนนี้บุ้งกีค้ำอยู่นะครับ เอาละผม ผมยกบุ้งกีแล้วนะครับยกบูมแล้ว ปึ๊บเอาให้แท็กหน้าแตะพื้นนะครับแล้วก็เดินลงมาอีก มันสไลด์นิดนึงอ่ะ ตามจริงต้องดึงอาร์มเข้ามานะอันตรายครับบูมมันยาวครับมันอันตรายมันต้องดึงเข้ามาหาตัวไว้นะครับ จืด อย่าไปยืดออกนะถ้าเราแบบว่ายืนอยู่อย่างนี้อยู่อ่ะ ปึ๊บมา อย่าไปหายืดนะครับเดี๋ยวมันอันตรายเอานะครับ ถ้าเราแบบว่าดันรถได้ปะ ผมว่าน่าจะดันได้นะ เอ้ยดันไม่ได้วะ เดี๋ยวมันต้องดันได้ดิ โอ้ดันไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมดันผมดันรถไม่ได้อะ เนี่ยมันดันรถไม่ได้ รถมันไม่แรงพอนะครับผม แป๊บโอเคเดี๋ยวเรา ลอกคลองกันนะครับผมเอางี้วิดีโอนี้ย้ายวิดีโอหน้าลอกคลอง <laughs> เหมือนเดิมเว้ยเดี๋ยวผมได้จอยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพาลุยแล้วกันนะ อ่ะ เพราะว่าผมไม่มีจอยแบบท่านผู้ชมไอ้รถคันนี้มันขับดีจริงนะ คือผมชอบนะรถอะไรที่แบบขับดีๆแบบเนี้ย เดี๋ยวผมไปดูที่ก่อนนะคือผมชอบนะรถที่มันขับดีๆแบบเนี้ย เนี่ยคันนั้นอ่ะคันนี้ก็ขับดีนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือไม่มีเสียงบุ้งกี่แล้วก็มันสไลด์นะครับผม โอ้นี่อันนี้ดินนี่หว่าเฮ้ยแล้วเราจะข้ามมาฝั่งนี้ยังไงวะ อ๋อ มีโคมัสึตรงนั้นด้วยนะครับผม เอา <laughs> เราสามารถเดินมาต่อได้อีกนะครับเอ้ยแต่ว่าทำไมเราไม่เดินทำไมเราไม่ลากรถมา ลงนี่วะ ทำไมวะเนี่ย ทำไมครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อถุง โอเค โอ้โหแล้วดูรอยผมมาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โหเอาเดี๋ยวเรามาลอกตรงนี้แถวแถวนี้แล้วกันนะ โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะวิดีโอหน้าเดี๋ยวพาลุยกันต่อนะครับผม โหดูมันรถมันเร็วมากเลยนะ รถมันเร็วมากเลยนะ คือตามจริงมันไม่ใช่รถลอกคลองหรอกแต่มันถามว่ามันลอกได้ไหมมันก็ลอกได้แหละ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องเอ้ยทำไมแท็กฝั่งนู้นไม่เดินวะอ๋อ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม18 นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาเดินไปนู่นนะครับผมสวัสดีครับมันค่อนข้างที่อันตรายถ้ามันย้ายมา